แล้วก็บอกว่าปฏิเสธไปแล้วนี่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยวันนี้ก็อยู่กับเกม Crisis Action นี้ก็จะมาลงแรงกัน ลงคนเดียว
เล่นดนตรีด้วย
มีการจามมาด้วย
เล่นโชว์เล่นจาม กดมั่วเอานะ
ลองมาเล่นเกมอะไรไม่รู้ ออกไปแล้วสิช้ามากเลย
Go, go, go!
โชว์ฝีมือกันเอ้ยปืนนี้ลืมเปลี่ยนปืนเลย เดี๋ยว
Round start.
ขอ
Fire in the hole! First blood!
โอ้มาถึงก็เก็บไปสองกันแล้วเหรอ
Double kill! Invincible!
อยู่ไม่ได้เลย
Crazy!
นั่น
Double kill! Unbelievable!
มันต้องเมฟู
Unstoppable!
เอ้ยไม่ใช่ปุ่มนี้
Dominating!
ปุ่มตัวยิงอ่ะ อันนี้ก็มาที่นี่แหละ
Invincible!
เพื่อกำลังมาปุ่มเลยไฟ
So crazy! My name is Austin. I'm your great uncle. Fire in the hole!
การโชว์จุด
Double kill! Reloading!
ตรงนี้กี่แล้วด้วย
Invincible!
โอ้โหเพื่อโหติดกำแพง ฮะ
Fire in the hole!
เอื้อยิงไม่ทัน
น่าเชื่อ
โอ้โห เดี๋ยว
เจอแล้ว
ไม่โดนหรอ เอื้อ
ใครจักรเบะ
เอ้า ฟักโดนลัด
โดนอาเบะลาดอันนี้
อ๋อเงียบหน่อยก็ดี สาว แอดใช้แอดอะไรมาวะ ไม่รู้จัก
4 1 4 4 2 8 4 3 2 4 6 5 20 16 24 7 28 15 2 4 14 14 14 28นี่ท่องเร็วเปล่า นี่คนนึง เร็วกว่าอีก
อันก็ได้อะไรก็ได้ ทีมอีกแล้วเหรอ ขอเจอไก่ก็ดี โอ้ไม่เจอไก่แล้วแหละ
Fire in the hole! Fire in the hole!
ไม่รู้
Double kill!
โอ้ย ไอ้เหี้ยไหน คำหยาบมาแล้วกู กดไม่ติดเลย เฮ้ย ดูดปากเลยทีเดียว
อะไรก็ช่วยด้วยยาลาก็มันไล่เรา
เล่นเครื่องนี้แล้วหัวร้อนมากเลยค่ะ
โอ้ยปวดแขน
โดนไหลแล้วนะ อะไรวะ แต่ละทีกูตายยิงไม่ได้เลย
ย้อนหักแขนให้หน่อยปวดแขน
เดี๋ยวทำให้แป๊บนึง
โอ้ยปวดหาย
พี่ไม่ว่างเลยวันนี้ ไอ้เหี้ย
มันปวดเหมือนหักเลยนะเว้ย
เวอร์ปะ
ไอ้ปวด มันปวดมากเลยนะพี่อ่อนนะพี่อ่อน
ขี่รถเข้าโรงพยาบาลป่ะ
เออ ไปหาหมอให้หมอหักแขนให้
ดีใจด้วยก็ไปสิ
ไปคนเดียวเธอบ้าเปล่า
ไม่อยากไป แม่เดี๋ยวเขาไปว่า ไอ้สัตว์มาจากไหนวะ
ไอ้สัตว์พูดมาจากไหนวะ
หัวร้อนเลย ตบหัวไปที
ตบมานี่นึง ใครกันนะแขนนั้นก็ปวดเพราะใครรู้ไหม เอาพี่อ่อนไง
เดี๋ยวอะไรกับกูอีกวะ
กูไม่ช่วยหักแขนทั้งเลย แล้วแต่จะทำยังไงก็ได้ให้มันหาย
เราจะเล่นแบบเป็นไก่แล้ว
ปวดแขน ปวดชิบ อยู่ตรงนี้เส้นเลือดเต็ม
ก็เวอร์ไป
แผลดับ เลือด รอดก็
ทีมเล่นไก่มาก
ไม่ไก่เอง
พี่ไก่มากตอนนี้
ก็ยังเล่นไม่เป็นเองอะ
ตัวได้ก็ดี
ถ้าเล่นเป็นไม่
พี่ไม่ได้เล่นมาเป็นปีเลย
ปีบ้า
ยืมปืนหน่อย โอ้โหเกิดนี้ เกิดนี้ด้วย ไอ้
โอ้ยแขนข้าพเจ้า หักแขน
เล่นอยู่เมื่อวาน
ก็หักแขนก่อนเซ่
ให้หักไปเลย น้องจะได้ไม่ต้องดื้อ
หักแบบนี้ หักอีกแล้ว นี่ ไม่ทำอะไรก็ยาก เฮ้ย
เอิ่ม
เอาค้อนมาทุบกันจะดีกว่า
what เนี่ยมาด้วย
อย่าบอกนะวันนี้จะที่อะไรออกมาด้วย อะไรวะการที่ โอ้ยใครติดกาแบบใหม่ด้วยเนี่ย น่าจะปวดแขน
โอ้ไอ้เนี่ยแม็กมอด ตายจบไอ้สัตว์
Alliance wins.
ดีครับอ้อน โอ๊ย เอาของจะตก ไปนะบ๊ายบาย
Summer.